อืมอืม เอา โอ้ บ่ได้ตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งดีพี่น้อง อือ โอ้ เอ้ยอือ โอ้ยพี่น้อง พูนตัวหนึ่ง แล่นเข้ามาสองตัวครับ โอ้ ใส่สวยครับตัวนี้ ฮะ พี่น้องพูน แล่นเข้ามาแต่พูนพี่น้อง สองตัวเลยครับตัวหนึ่งเขานี่สู้อยู่นี่บ่เห็นมัน เห็นแต่พูนแล่นพูน มันใส่ยิ่งตะกอนบ่ถือครับไกลๆนี่ล่ะก็เลยลองวัดมึงครับ ลูกดอกบ่ไปฮอดหนูซ้ำพี่น้อง หมุนไปเป็นลงวงกลมนี่ลูกดอกก็ได้ พูนแล่นไปตกพูนครับนี่ครับไม่เห็นตัวนี้ ออกมาครับออกมาแก๊กๆเห็น โอ้ยบักเอฟเลยพี่น้องมาหมาครับ บ่ บ่ได้กินดอกตัวนั้นครับ คือสิได้เอาเอาคือเขานี่ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยอ่ะหมานๆครับอ่ะขออนุญาตเก็บครับ โอ้ย
ปิดเลยเนาะ
เพิ่งเดี๋ยว เออบักเอฟครับบักเอฟ โอ้สรุปเดี๋ยวจะไปสรุปกันครับว่าเป็นจังไดเนาะพวกไอ้ เม็ดกวดกับอันนั้น กับไอ้ หมกบวบกับข้าวสารนะครับ นี่ไปสรุปให้พี่น้องมึงฟังเนาะครับเนาะมันเป็นจังไดนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ